สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไมเคิล อีซูซุ นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว มิว เอ็กซ์ Active อีกหนึ่งคันเลยนะครับ แต่งเต็มสุดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นชุดแต่งฟรีฟอร์มรอบคันนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวรถ รอบๆคันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ สติกเกอร์ Redefine นะครับ ชุดแต่งของ Freeform นะครับ ตัวนี้โลโก้ฝากระโปรงนะครับ สีดำนะครับ เข้ากับกระจังหน้าเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตหน้านะครับ เป็นของ Freeform นะครับ ตัวนี้ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไปด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ได้มีการติดตั้งในส่วนของกล้องรอบคันด้วยนะครับ ถ้ามองเผินๆอาจจะไม่เห็น แต่กล้องด้านหน้าอยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วของตัวท็อปนะครับ เอาของตัวท็อปมาใส่เลย แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อนะครับ ที่มากับชุดแต่งฟรีฟอร์มชุดเต็มนะครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ มาพร้อมกับที่ครอบบันไดครับ ตรงนี้ และก็กาบประตูด้านข้างด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเต็มของฟรีฟอร์มครับ และในส่วนของออปชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกพับไฟฟ้านะครับ แบบเต็มระบบนะครับ ตัวนี้ ด้านล่างจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ที่ติดตั้งไปนะครับ และในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งราวหลังคานะครับ เน้นในเรื่องของความสวยงามนะครับ ติดให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของราวหลังคา โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยครับ โอเคครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จัดเต็มอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเป็นชุดแต่งเต็มนะครับ ของฟรีฟอร์ม เริ่มต้นจากด้านบนสุดก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ด้านหลังสีดำเงานะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์นู่นเลยก็คือจะเป็นในส่วนของครีบฉลามนะครับ เป็นแบบหลอกนะครับ ติดเพื่อความสวยงามนะครับ ให้ดูสปอยเลอร์ด้านหลังนิดนึงครับ มันจะทำให้รถเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเดิมๆจากโรงงานเนี่ยมันจะดูทู่ๆนิดนึง แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคาดเอวมีไฟนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติม และในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นของฟรีฟอร์มนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้เป็นของฟรีฟอร์มทั้งชุดเลยนะครับ โอเค จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ของแต่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกันรอยท้ายนะครับของฟรีฟอร์มนะครับ ตัวนี้ลักษณะจะประมาณนี้เลย และในส่วนของพรมเข้ารูป หก ดี นะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลด้ายสีครีมนะครับ เพื่อให้เข้ากับเจ้าตัวเบาะนะครับ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะครับ ก็ในส่วนของด้านในนะครับ คันนี้นะครับ เลือกใช้เป็นเบาะ หนังสีน้ำตาลด้ายสีขาวครับ แล้วก็ หุ้มแผงประตูด้านข้างนะครับ เป็นสีน้ำตาลด้ายสีขาว ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ อัปเกรดกระจกพับไฟฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็ที่ครอบสวิตช์เป็นแบบ piano black นะครับ ก็คือดำเงานั่นเอง เหมือนกับตัวท็อปเลยครับ แล้วก็พรมเข้ารูปครับ หก ดี สีน้ำตาล ด้ายสีครีม เข้ากับตัวเบาะมากนะครับ ให้ดูสีจะลักษณะประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนต่อไปกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็นหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มุมมองก็จะลักษณะประมาณนี้เลย แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับ สำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ในขณะขับขี่ด้วยนะครับ ผ่านแฟลชไดรฟ์และสามารถดูย้อนหลังได้ ผ่านหน้าจอของ Android ตัวนี้ได้เลยครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็เพิ่ม มัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายสำหรับการควบคุมเครื่องเสียงครับ ฝั่งขวานะครับ ติดให้ดูเต็มนะครับ พวงมาลัยนะครับ ตอนคืนจะมีไฟส่องสว่างนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จาก กุญแจเดิมนะครับ ที่เป็นกุญแจแบบนี้นะครับ เราอัปเกรดกุญแจมาเป็นกุญแจพับแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม ในส่วนของสัญญาณการขโมยเข้าไปนะครับ ซึ่งรถเดิมๆจากโรงงานไม่มีมานะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว มิวเอ็กซ์ Active สีขาวมุกคันนี้นะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะครับสำหรับของแต่งนะครับ ดูเผินๆนึกว่าตัวท็อปเลยนะครับ และยิ่งใส่ล้อขนาด ยี่สิบ ด้วยนะครับ เหมือนเข้าไปใหญ่นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด ติดตาม ช่อง YouTube ไมเคิล อีซูซุ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว มิวเอ็กซ์ Active สีขาวมุกคันนี้นะครับ เรียกได้ว่าแต่งจัดเต็มเลยนะครับ ชุดแต่งของฟรีฟอร์มรอบคันนะครับ แล้วก็ล้อแม็ก ขอบ ยี่สิบ นิ้วของตัวท็อปนะครับ โอเค พาชมตัวรถหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หก สามหกสี่หก ครับ ไมเคิล อีซูซุ หากท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งรถของ มิวเอ็กซ์ นะครับ สามารถโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หก สามหกสี่หก แล้วก็ก่อนจากกันไปครับ ฝากกดติดตามช่อง ไมเคิล อีซูซุ ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ